สวัสดีครับมาถึงแล้วนะครับ นี่เจอพี่หนอนพอดีเลย สวัสดีครับพี่หนอน
สวัสดีค่ะแอนนาเบลค่ะ
<laughs> สวัสดีครับแอนนาเบลแอนนาเบลเนาะนี่วันนี้น้ำเหลืองไหลไหมวันนี้
แอนนาเบล ไม่ไหลค่ะวันนี้
ไม่ไหลนะ วันนี้จัดเต็มอีกแล้วจัด
แต่งหน้าเองแต่งหน้าเองค่ะ
แต่นั่นเองนะ จัดเต็มอีกแล้วครับ
แต่งหน้าเองแล้วค่ะ
สุดยอดเลย
ชงกาแฟ
แอนนาเบลแล้วลูกอยู่ไหนลูก
ลูกอยู่ในห้องค่ะ
ลูกอยู่ในห้องนะแอนนาเบลนะโอ้ร้านสวยมาก ร้านสวยมาก สวัสดีคุณชาไทยด้วยครับ
มากินข้าวยังครับเนี่ยครับเตรียมกับข้าวไว้แล้ว
โอ้เป็นอะไรฮะเป็นบุฟเฟ่หาทานเองใช่ไหมครับ
ไม่ครับเนี่ยครับไปจัดกะเพราครับ
เนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยว
กินข้าวยังครับ
จะแต่งตรงนี้นะเดี๋ยวแต่ง
กินข้าวยังครับ
ครับสวัสดีครับ
ตรงนี้ สวัสดีครับ วันนี้ชุดเบาๆเป็นกรรมการครับ
แอนนาเบลฮะ
โอ้อันนี้ชุดเบาๆเลยเนี่ย
เบาๆ
จัดเต็มเลยเนี่ย
หนูนา หนูนาวันนี้หนูผีมาหรือเปล่า
หนูผีมาไหม
หายไปแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> เชิญครับเชิญ
เหรอโอ้หนูนาหุ่นดีนะน่าจะเป็นหนูนาแม็กซิม
ครับ
นี่ Born to Be หรือเปล่าคะ Born to Be หรือเปล่าคะ
Yes ค่ะ
เหรอตายแล้วเธอมี
คุณแม่พามาค่ะ
สวยสวย
รูปร่างเป็นอาวุธ <laughs> ฝากช่องด้วยนะครับอุ๊บ Channel coming soon นะฮะฝากกันนะช่วยกันทำมาหากินนะครับ
เออช่องที่ส่งมาให้ผมใช่ไหมอันนั้นเป็นช่องพี่อุ๊บใช่ไหม
ครับครับ จะเปิดเร็วๆนี้ก็จะต้องฝากลุงพลป้าแตนช่วยดันด้วยน้องในฐานะน้องใหม่ของ YouTube
อ๋อได้ได้ได้ สวัสดีครับลุงพลครับสวัสดีครับ
อิ่มกันแล้วอยากจะนอนแล้วเนี่ย
ง่วงนอนเหรอ อ๋ออิ่มแล้ว
อิ่มกันแล้วอยากจะนอนแล้ว
วันนี้ไปไหนครับพี่อุ๊บ
วันนี้ไป งานประกวดหนูน้อยนพมาศ on มา Season Market ที่รังสิตคลอง1นะครับพี่อุ๊บครูชาไทยดรสุรินทร์เมธานีก็เป็นกรรมการลุงพลป้าแตนแอนนาเบลน้ำเหลืองไหลแล้วก็เจมส์พิพัฒน์เดอะรามาด้าไทยแลนด์ซีซั่น1ช่อง3เป็นศิลปินรับเชิญก็เดี๋ยวจะไปถึงงานประมาณ5
ครับ
โมงเย็นเขาให้ไปเดินรอบตลาดก่อนเพื่อไปรับของฝากของแจกของฟรีเอากลับกก้อก
อ๋อ โอ อ่า
<laughs> แล้วก็
5 โมงเย็น
เดี๋ยวก็ไปพักผ่อนแล้วก็อาจจะเป็นคิวงานก็จะไม่เกิน4 ทุ่มวันนี้สบายๆแต่พรุ่งนี้หนักค่ะ
อ๋อสบายพรุ่งนี้
พรุ่งนี้หนักค่ะ
วิ่งยาวเลย
พรุ่งนี้ 2-3 งานจริงๆพรุ่งนี้มี3งานต้อง
อ๋อครับ
cancel ไปงานหนึ่งไม่ไหวจริงๆพี่ไหวพี่รับเงินไหวแต่กลัวสองผัวเมียเอ้ยสองป้าลุงจะไม่ไหว
อ๋อ <laughs> ใช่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 
รับเงินไหวไหมคะ
เอาไหวค่ะ
เราไหวเราไหวเราไหว
เห็นไหมพอพูดเงิน
หนักแค่ไหนก็ยอมแบกค่ะ
ค่ะโอ้ยต้องอย่างนี้สิคะ
ฮ่า สู้ๆนะสู้
ครับครับก็ฝากร้านมาดามปัดแห่งปัดบ้านผมด้วยนะครับรอสวยครบจบทุกที่ ต้องร้านนี้ดูแลพี่มา30 กว่าปีเปิดมา32 ปีโอ้ย 3223ก็สวยนะอย่าลืมนะคะอีก2
ๆอ๋อครับ อ๋อ
วัน
นั่นได้เจ้าของร้านโชว์ตัวหน่อยเจ้าของร้าน
มาดามปัดค่ะมาเลย
มาดามปัดมาดามปัดนี่อ๋อคนนี้ไป
คนนี้ก็ที่ไปชัยภูมิ
คนที่เคยเห็นประจำเนี่ย พี่ด้านนี้ครับด้านนี้
คนนี้เก่งมานี่มาตรงนี้มาตรงนี้
มาด้านนี้เลยนี่เจ้าของร้านมาแล้วนี่
คือ แฟนคลับหลายคนบอกว่าถ้าลุงพลป้าแตนมางานพี่อุ๊บต้องหล่อสวยเพราะว่าตั้งแต่ตะวันนาแตกแล้วก็เพราะฝีมือคนนี้มาดามปัด
อ่าฮะ อ๋อ
แอนปัดบ้านผมกูรูความงาม
นวมินทร์ซอย2
ความรอของวงการบันเทิง
ครับ
คนก็รู้จักนะฮะ
อือฮึ
ต้องเผื่อแต่งงานใหม่แต่งงานใหม่ก็มาใช้บริการได้
ครับ เดี๋ยวจะแต่งอีกสักสองรอบอยู่
เดี๋ยวทำให้ฟรีเลยนะแต่งกับกระเทยไหมแอนนาเบลอายกแอนนาเบลให้
<laughs> เอาเอารุ่นนี้เหรอครับรุ่นนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
แอนนาเบลแล้วอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
อยากเป็นลุงพลอยากเป็นลุงพล
อยากเป็นลุงพลอยากเป็นลุงพล
อยากเป็นพี่อุ๊บอยากเป็นพี่อุ๊บ
อยากเป็นพี่โอ๊บอยากเป็นพี่โอ๊บ
อ๋อนี่ฮะ
ให้กูพูดบ้างแต่พูดคนเดียว
สุดยอดเลย
ก็หนูได้พูดแค่นี้แหละค่ะ
<laughs> สุดยอดเลยฮะ
ตามสคริปต์
ฝากร้านตัวเองฝากร้าน
เดี๋ยว ฝากร้านฝากร้านแล้ว
ต้องไม่ต้องฝากแล้วโอเค
แล้วที่จอดรถมันก็นะ
จอดได้กับพี่ไปได้บ้านข้างหลังซอย2
เหรอ อ๋อข้างในนี่สามารถจอดได้ เนาะ
ได้หมดได้หมดนี่เรามีอีกร้านหนึงอีกบ้านอีกตึกหนึ่ง
อ๋อ อ๋อจอดได้สักกี่คันครับเนี่ย
พี่มีสองร้านก็ด้านหลังจอดได้
อ๋อ
เปลี่ยนชุดก่อนมาดามเปลี่ยนชุดก่อนมาสองท่านลงมานี่
จอดได้หลายคันเนาะ เดี๋ยวจัดชุดนะฮะ
อันนี้
นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะ
เปลี่ยนชุดทำไมแต่งหน้ากันดิ
แต่งหน้าก่อน
พักตรงไหน
ครับผมขอบคุณครับนี่ครับ กาแฟดำนะกาแฟดำครับผม
กาแฟดำกาแฟช็อตเดียว
นี่โอ้
นักข่าวลุกตรงนี้
มีผัดกะเพราเลี้ยงด้วย
ครับ
ผัดกะเพราเลี้ยงด้วย
ทานได้เลยนะพี่
ครับผมนี่ผัดกะเพราผัดกะเพรา
แต่งป้ากันก่อนแล้วก็ลุงก็ทำอะไรก่อน
ก่อนเลย
แต่งหน้าก่อนเดี๋ยวก็เสร็จ
ลุงมานี่ลุงมานี่
อ๋อสวัสดีช่องอมรินทร์ด้วยครับสวัสดีช่องอมรินทร์ด้วยสวัสดีครับทุกนักข่าวนะผู้สื่อข่าวนะฮะช่องอมรินทร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับนั่งเครื่องมาเวียนหัวไหมปกติ
ยอมไปไหน
อากาศดีชิวๆ
ห้องน้ำไหมอะไรไหม
จัดตำแหน่งเพราะว่าเดี๋ยวนักข่าวจะต้องอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวช่วง